โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะมาเล่น Minecraft PE 0.15.0 Alpha Build นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคลิป 2 นะครับ คลิปแรกเราก็เล่นกันไปแล้ว โอเค คลิปแรกเราก็ได้เล่นกันไปนานแล้ว โอเค ตอนนี้มืด มืด มืดเลย ไม่เห็นอะไรเลย มืด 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 โอเค สว่างเมื่อไหร่เราขึ้นไปนะฮะ โอเค ทีนี้เราจำเป็นต้องขุดก่อน เฮ้ย อะไรวะ เจอถ้ำอีกแล้วหรือ จริงๆด้วย ถ้ำอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม เจอถ้ำอย่างนี้อีกแล้ว ก็สวยดี อย่างนี้ก็สวยสิ เดี๋ยวไปคลิปที่ 2 กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ว้าว เรดสโตน ชิบหาย ใช่เปล่าวะ เรดสโตน เชี่ย เอาเหล็ก เหล็กครับท่าน ถ้าใช้คำไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผมใช้คำไม่เหมาะสมก็ขออภัยกันด้วย ผมขออภัยด้วยนะครับ ทีหลังจะใช้คำพูดที่ดีกว่านี้นะครับ เฮ้ย อย่าติดดิ แหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราสักครู่ เดี๋ยว เอ้า ตกมาอีก เจอซ้อน เจอซ้อน ทำอะไรวะ อ๋อ นี่ไง นี่ก็ลืมอะไร เรามีเหล็กอยู่สองชิ้น อีกหนึ่งชิ้นไปขุดเรดสโตน แล้วก็ทำที่ขุด อีก ทำที่ขุดอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปขุดแถวเจอพวกเหล็กพวกอะไร ขุดเจอพวกเหล็กพวกอะไร เนี่ย ทางนี้ ไปเฮ้ย เย็ดเป็ด อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้ครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ โอ้โหโคตรคุ้มอะมาเนี่ย นี่ โอเคครับเราก็ขุดไปก่อนเราจะอยู่กันแค่14นาทีเหมือนเดิมนะครับวันนี้ ก็ไม่ได้อยู่นานมากมายอะไรก็ อยู่กันแค่14นาทีก็ คุ้มค่านะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับถ้าผมทำได้ผมก็จะ ทำให้ครับเช่นมอดอะไรพวกนี้ครับถ้าผมหาได้ผมก็จะ หาไปให้มา ได้ ได้มา หามาให้ เอาไปใช้กันนะครับถ้า ใครต้องการให้ผม หาหมดอะไรมาลงให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็คอมเมนต์ได้ ใต้คลิปครับ ก็พูดติดขัดๆนะครับเพราะว่า ผมก็เพิ่งมาเป็นเกมเมอร์ใหม่ครับ ก็อาจจะไม่เก่งไม่อะไรครับ ยังไม่เก่งเท่ามืออาชีพนะครับ แต่ผมก็จะพยายามทำ ผลงานให้ดีที่สุดครับ ทำคลิปทำผลงานให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ เดี๋ยวผมลืม ก็ว่าทำไมมันเสียงดังอย่างผมต้องลดเสียงนะครับเพราะไม่งั้นเสียงผมจะดังไม่พอ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ เสียงจะดังพอหรือเปล่าไม่รู้ว่า ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็เล่นกันไปเอ้า มืดมืด ปั๊บเฮ้ยลาวา อุ้ยเลสโตนอยู่ฝั่งนู้น รู้ว่าเสี่ยงแต่เราต้องขอร้องนะครับ รู้ว่าเหนื่อย รู้ว่าเสี่ยงแต่เราจะไปเอาเลสโตนนั้นมาให้ได้นะครับ ลืมทำไอ้นั่นมา ไม่เป็นไร ฆ่าเวลาครับ ฆ่าเวลารอ พระอาทิตย์ขึ้นครับ หรือว่ารอเช้านั่นเอง เฮ้ย ฝั่งนู้นมี เย็ดเป็ดครับท่าน เจออีกแล้วครับ เหล็ก เหล็กเป็นพวนเลย เอา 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 ลาวาครับท่าน ถ่านอีกเป็นพวนเลย แหมมาเที่ยวนี้คุ้มจริงๆ ลงมาด้านล่างนี้คุ้มจริงๆครับ เดี๋ยวรอขึ้นไปทำบ้านข้างบนก่อน จะคุ้มกว่านี้ครับ แล้วก็ตัดไม้กันไปเรื่อยๆนะครับ เฮ้ย ตัดไม้บ้าอะไรอ่ะ พูดผิดครับ พูดผิด ขุดถ่านครับ ขุดถ่าน โอ้โห พูดผิดตลอดเลยครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก อ้าว ตื่นเต้นมากเกินไปครับ ก็ขุดถ่านกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อคุยกับผมได้ทาง Facebook นะครับ ผมจะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ลิงก์Facebook ของผมนะครับ แล้วก็ จะบ้าตายด้านล่างมีอีกเหรอ แต่ว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้ว ขึ้นแล้ว เอ้ย เอ้ย ขึ้นแล้ว จะขึ้นแล้ว เราไม่ลงแล้ว จะบอกให้ เอา ใช้ผิดใช้ถูก พอแล้ว เราไม่ต้องเอาเยอะแยะ ขึ้นก่อน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย อ๋อ เราไปทางนี้ เราจะไปเอาเหล็กกันนะครับ เหล็กที่เราเคยเห็น ค่าความหิวก็ลดไป1นี่ผมจะใช้ อะไรนะ ใช้ เป็นลูกศรอย่างนี้หรือว่า แบบนี้ดีหรือว่าแบบ เก่าดีก็คอมเมนต์ได้นะครับ ใต้คลิปครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผม โอ้โห ไปละ ว้าว เกือบตก เฮ้ย redstone เมื่อกี้ผมตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ว่าต้องไปเอา redstone อันนี้ให้ได้นะครับ เราก็ต้องเอาให้ได้ครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่เราต้องขอลองครับ ลองก่อนครับ อ้าว เอา รู้ว่าเสี่ยงแต่เราจะขอลองครับ รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง ขึ้นไป เอ้า จะร้องทำไมเนี่ยเพลง ทำเพลงก็เสียหมด เอ้า ได้แล้วครับ ตึงตึง ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ต้องอุดก่อน ตรงนี้ต้องอุดก่อน ตรงนี้ เอา ได้เปล่าได้เปล่า อุ้ยเกือบไป ไปครับกลับครับ ที่อยู่อาศัยเหมือนเดิมครับ นี่เจอนี่ครับเจอเหล็กอีกแล้วเราก็ขุดเหล็กกันก่อนนะครับ ตอนนี้ไม่มีเหล็กโอเค ป่านนี้ก็คงจะเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปสร้างบ้านสร้างอะไรกันข้างบน เฮ้ย อ๋อด้านทางขึ้นอยู่นี่ ใช่ไหม ใช่ครับใช่นะครับ เดี๋ยวนะครับผมดูกัน เช้าแล้วครับ เราจะไปกันนะครับตอนนี้ เราจะไปสร้างบ้านกันข้างบนครับ ไปแล้วครับลาก่อนอุโมงค์ใต้ดิน ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบป๊าบ มืดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค เราจะอยู่กันอีกประมาณ3 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ ถ้าอยากชมคลิปได้ก่อนใครก็กดติดตามนะครับ เฮ้ย อ๋อ นี่ นึกว่าอะไร เราก็จะมาตัดไม้กันก่อนเลยนะครับ ไม้ขาวครับ เราจะสร้างไม้ขาว บ้านเป็นไม้ขาวครับ โอเค ตัดก่อน ก็คลิปนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้มากเหมือนเดิม ก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับอันนี้เล่ไปเรื่อยๆ ไก่ ไก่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  โอเค ปั๊บเลยจะวนทำแปะอะไรเงี้ย ไป อย่า เดี๋ยวที่ลงแย่ๆเดี๋ยวทำบ้าน ตรงไหนก็ได้ ลาวาเราก็รู้ที่นะครับ เรารู้ที่ที่จะไปเอาลาวาแล้ว ที่เอนชาร์ก็คงทำได้ไม่ยากนะครับ ถ้ามีเพชร ถ้าเจอเราก็ต้องขุดเหมืองครับ เดี๋ยวไปขุดเหมือง เดี๋ยวก่อน เราทำอะไรบ้านอะไรให้เสร็จก่อนนะครับ เราอย่าคิดไปไกล อย่าเพิ่งคิดไปไกล เอาที่ทำได้ก่อนนะ ทำที่ทำได้ก่อน โอเค หนึ่ง สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 12 สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า โอเค ก็ทำผิดนะครับ ไอ้ยะ ลาวา เฮ้ย อาหารวิ่งมาหาเลยเหรอ สวัสดีจ้า เจ้าหมู เจ้าหมู เจ้าหมูอยู่ไหน นี่ อย่าดูถูกพี่นะน้อง เดี๋ยวก่อนนะครับ แป๊บเดียว ป๊าบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ สอง สาม สาม สี่ เฮ้ย บ้า บ้าแล้ว โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เกือบจะเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย